นิด ไหนอะ อะไรนะ จึงมาจงมาจึงมาจุ๊บอะไร นะครับ เอาจะไปดูประจับปาจาจ้า ครับ มูลค่าอาจได้แต่ปริมาณเยอะกว่าอีกครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอคือปริมาณปริมาณน้ำเยอะหน่อย เยอะเข้าไปไม่ได้ ขอบคุณ คุณแม่มากๆนะครับที่ ให้การสนับสนุนลูกชายได้ตลอดนะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม นะฮะ ฮะ อะไรนะ หารสองกับใคร เมื่อกี้บอกหารเหรอ โอ้โหนี่ผมหารนี่ผมไม่เหลือแล้วเนี่ย นะครับ จริงๆแล้วเรื่องเรื่องเรื่องเงินทองอย่างที่บอกเป็นของนอกกายครับผม สิ่งที่มีค่าคือการให้ ขอให้คุณให้ผมห้าบาทสิบบาทผมก็รักแล้ว นะครับวันนี้ เอ่อ ก็ เมื่อกี้นี้มันมีจะบอกว่าตั้งแต่เช้าก็เจอฤทธิ์มาตั้งแต่เช้าไปร่วมงานกันมาถ่ายแบบกันมานะครับผมก็รู้สึกว่า เออเห็นรูปแล้วใช่ไหมเห็นรูปลงแล้ว รอติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมกับผลงานของเราสองคน เมื่อกี้เขาพูดฮะ การหล่อขอบคุณมากมากขอบคุณมาก อันนั้นเป็นเรื่องธรรมดารู้อยู่แล้วว่า มันเป็นคนละทางกันนะครับผมบางคนอาจจะเออ นะครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าใช้ไฟอะไรนะ ผมใช้ไฟสิบ สิบเต็มสิบลิใช้เท่าไหร่สอง ก็อยู่แล้วอยู่ที่การโฟกัสครับผม คือ ถ้าเจ้าของเขาโฟกัสใครมากเขาจะให้ใครไฟคนนั้นมากกว่าเป็นพิเศษอยู่แล้ว ไอ้ไอ้นี่ผ่านผ่านไปก่อนผ่านไปเอาไปแค่สองพอนะฮะนะครับผมเอาละ ผมก็ไม่อยากจะกัดลิ้นจริงๆแล้วเราสองคนก็ก็มีกันอยู่แค่นี้นะฮะ มีกันอยู่แค่นี้แหละนะครับผมก็ เราก็ไม่เคย ไม่เอาดราม่าดราม่าไม่เอาไม่เอา นะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยเดี๋ยวหาว่าคุยกันแต่แฟนคลับของเราสองคนนะครับเป็นแฟนของโคราชทุกคนด้วยนะครับวันนี้ กันกับฤทธิ์นะครับมาใน part ของสี่ชอช้าง เอางงมาดิชอ ช็อป ชิม ชมนะครับผมของเราสองคนเนี่ยมาใน part ของชมชมคอนเสิร์ตที่นักร้องสองคนหล่อมากๆอ่า เอาละ วันนี้มีเพลงมาฝากอีก